สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการศิลปะนาฏยวาทิตนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วครับผมผมยานวุฒิไตรสุวรรณนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับผมหลายๆท่านนะครับรู้จักวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีเป็นอย่างดีนะครับด้วยวรรณกรรมชิ้นเอกของสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารนะครับเป็นผลงานที่ได้รับการกล่าวขานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เพราะบทกลอนนะครับมีการใช้สำนวนภาษาที่ไพเราะนะครับมีความงดงามด้านวรรณศิลป์สอดแทรกคติอันมีคุณค่าในการไปปรับใช้ในชีวิตนะครับผมอีกทั้งแฝงด้วยจินตนาการอันล้ำยุคนะครับมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของบทกลอนและการใช้ภาษาที่สำคัญนะครับท่านสุนทรภู่เนี่ยเป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และได้รับการยกย่องจากยูเนสโกนะครับให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมครับ รายการศิลปนาฏยวาทิตในครั้งนี้นะครับจึงใคร่ขอรำลึกถึงท่านสุนทรภู่ด้วยการแสดงเดี่ยวปี่ในรับร้องในเพลงพัดชาสองชั้นนะครับซึ่งปี่ในนะครับเป็นอาวุธดนตรีชิ้นหนึ่งของตัวละครเอกในเรื่องพระอภัยมณีนั่นก็คือพระอภัยมณีนั่นเองนะครับการเดี่ยวปี่ในในครั้งนี้นะครับบรรเลงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเสกบรรจงจัดหัวหน้าภาควิชาดุริยางคศิลป์ได้รับการถ่ายทอดจากคุณครูปี๊บคงลายทองศิลปินแห่งชาตินะครับและขับร้องโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพคุณสุดประเสริฐรองคณบดีคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
พระโหยหวน ครวนเพลง เ วังเวงจิต ให้คน คิด ถึงถิ่น ยทวิน วัง ว่าจากเรือน เหมือนนก มาจากรัง อยู่ ข้างหลัง ก็จะแล ชะแง คอย ถึงยามค่ำ ยาม คง จะร้องไห้ รำพี่ไร รันจวน หวนละหอย โอ้ยามดึก ดาวเคลื่อน เดือนก็ครอยน้ำค้าง ย้อย เย็นช่ำ ที่อ พร หนาวอารมณ์ ลมเรื่อย เชื่อยเชื่อยชื่น ระรวย รื่น ริน ริน กลิ่นเกสร แสนสงสาร บ้านเรือน เพื่อนที่นอน จะ อาวรณ์ อ้างว้าง อยู่วัง เวง